สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนิดาพร เป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงแห่งทุ่งดอกกระเจียวค่ะ ในนิทานเรื่องนี้มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน เซ็นเซอร์ที่หนึ่งคือเซ็นเซอร์แก๊ส เป็นตอนหมาป่าร่ายมนต์ เซ็นเซอร์ที่สองเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรด เป็นตอนที่หนูน้อยหมวกแดงเดินผ่านและล้มลงนอนกับพื้น เซ็นเซอร์ที่สามเป็นเซ็นเซอร์สั่นสะเทือน เป็นตอนที่หนูน้อยหมวกแดงเดินทางไปที่บ้านคุณยายแล้วเคาะประตู ส่วนเซ็นเซอร์ที่สี่ เป็นเซ็นเซอร์ของน้ำ ก็คือตอนที่หมาป่าตกน้ำค่ะ และจะมีไฟขึ้นมาและมีเสียงร้องนะคะ เช้าวันหนึ่ง หนูน้อยหมวกแดงตื่นแต่เช้า อืม แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ คิดถึงคุณยายจังเลย เดี๋ยววันนี้ไปหาคุณยายดีกว่า เอาตะกร้าผลไม้ไปให้คุณยายดีกว่า ในระหว่างนั้นก็ได้เดินเล่น ชมต้นไม้ และทุ่งดอกกระเจียว ทุกคนคะ มาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิกันนะคะ มาดูดอกกระเจียวกันค่ะ ในระหว่างนั้นก็ได้เดินเล่นเรื่อยๆเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง มีเจ้าหมาป่า เจ้าเล่ห์ที่กำลังแอบอยู่ใต้ต้นไม้ ก็ได้เห็นหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็คิด อืม อยากจะกินจริงๆ ทันใดนั้นหมาป่าก็ได้ร่ายมนต์โดยใช้เซ็นเซอร์แก๊ส หลังจากนั้นการร่ายมนต์นี้จึงทำให้บรรยากาศอึมครึม และหนูน้อยหมวกแดง ก็มีความรู้สึก อืม มึนหัวจังเลย แล้วก็ได้สลบลงไปที่พื้น โดยเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่เป็นไฟก็จะดับลงค่ะ ทันใดนั้นเจ้าหมาป่าที่แอบอยู่ใต้ต้นไม้นั้น ก็ได้ร่ายมนต์ให้ตัวเองเป็นคุณยายแก่ แล้วเดินไปที่บ้านของคุณยายของหนูน้อยหมวกแดง แล้วก็เข้าไปอยู่ในบ้านอย่างสะใจ ในขณะนั้นหนูน้อยหมวกแดงก็ได้ตื่นขึ้นมาจากการที่ล้มลงไปอยู่บนพื้น อืม ไปบ้านคุณยายต่อดีกว่า ก็ได้เก็บตะกร้าผลไม้เดินไปที่บ้านคุณยาย เดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วไปถึงที่บ้านคุณยายก็ไปเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อก ในระหว่างนี้เซ็นเซอร์สั่นสะเทือนก็จะมีเสียงขึ้นมานะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก หนูน้อยหมวกแดงได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ได้ตกใจ ทั้งคู่ทั้งตกใจทั้งคู่ทั้งหมาป่าและหนูน้อยหมวกแดงก็ตกใจ เจ้าหมาป่าก็รีบวิ่งหนีออกจากบ้าน หนูน้อยหมวกแดงก็รีบวิ่งตามทันที ทันใดนั้นหมาป่าไปเจอกับคุณยาย คุณยายได้หมั่นไส้เลยเอาไม้หน้าสามตีฟาดไป หมาป่าได้ตกลงไปในน้ำ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สีแดงนะคะ ที่เป็นเซ็นเซอร์น้ำนะคะ มีเสียงร้องออกมาแล้วก็จะมีไฟเปิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นตอนจบที่หมาป่าตกลงไปในน้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ